สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับ คลิปนี้มาเจอกันในช่อง SaranromOfficial นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารวบรวมเหรียญที่ผมพอมีตัวอย่างนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนที่ มีโอกาสพบเจอนะครับ มีโอกาสพบเจอจริงๆนะครับ เหรียญ ในเนี้ยที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเหรียญที่พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นเหรียญของพ่อค้าหรือว่านักสะสมรุ่นเก่านะครับ ไม่ได้เจอในระบบหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้ามีเหรียญตามรายการก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็สลานลมแปดแปดแปด ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ส่งรูปเหรียญไว้แล้วก็ผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ ไม่ใช่ว่า ส่งรูปเหรียญมาแล้วผมจะตอบกลับเลยนะครับ ก็บางครั้งอาจจะช้าหนึ่งวันสองวันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือแต่ว่าผมจะพยายามมาตอบทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่รับซื้อ อ่าเดี๋ยวซูมกล้องหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่านะครับ <coughs> พอดีกลางวันไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ช่วงนี้ผมจะมาทำคลิปตอนช่วงดึกนะครับ อืมเหรียญหนึ่งบาทนะครับ จำแค่ปีพศนะครับ ไม่ไม่ต้องเอาจำนวนการผลิตนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เหรียญหนึ่งบาทที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ดูคลิปนี้ <laughs> ดูคลิปนี้แล้วก็คือแบบ จบเลยนะครับ ได้ได้เกือบทุกเหรียญเลยนะครับ เหรียญที่ เจอในระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ รับซื้อปีหนึ่งปีสองเก้านะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ มีสองบล็อกนะครับ ช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวนะครับ ช่อฟ้าสั้น ซื้อสองร้อยนะครับ เริ่มต้น ช่อฟ้ายาวเริ่มต้นที่ห้าร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพเนี้ย นะครับ ก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ ดูดูสภาพอีกทีหนึ่งนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ สองเก้าเท่านั้นนะครับ จำนวนการผลิตอ่ะ <laughs> จำได้เดี๋ยวบอกหน่อยแล้วกันจำนวนการผลิตสี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ อ่าหนึ่งบาทปีสองเก้า นี่นะครับหนึ่งบาทปีสองเก้าจะเป็นในรูปแบบในหลวงพระเศียรเล็กนะครับ นี่นะครับในหลวงพระเศียรเล็กเป็นหนึ่งบาทรุ่นเก่า น้ำหนักอ่า สามจุดสี่ กรัมนะครับ ถ้าเหรียญเหรียญรุ่นใหม่อ่ะจะน้ำหนักสามกรัมแม่เหล็กดูดติดอันนี้แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ปีสองเก้านะครับอันนี้ช่อสั้น แล้วก็อันนี้ช่อยาวนะครับ ปีสองเก้าเท่านั้นนะครับแล้วก็มาดูเหรียญสองบาท เหรียญสองบาทที่ผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อแค่สองปีพศ ก็คือปีห้าสิ ย์ นะครับ ปีห้าสิบสีเงิน แล้วก็ปีห้าหนึ่งสีทองนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมพูดถึงเหรียญที่ ดูแค่ปีพศนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงเหรียญ Error Coin นะครับ เหรียญ Error Coin เดี๋ยวค่อยเจาะลึกในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เหรียญที่ดูแค่ปีพศแล้วก็ขายได้เลย นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ปีห้าสิบนะครับ อันนี้ผมซื้อเหรียญละหกบาท แล้วก็ปีห้าหนึ่งผมซื้อเหรียญละสี่บาทนะครับ เพราะว่า ราคามันยังไม่สูงนะครับ ปีห้าหนึ่ง นี่นะครับ หรือว่าใครใครเจอ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เก็บรอราคาให้ราคามันสูงกว่านี้หน่อย เผื่อว่าปีหน้าราคาจะสูงขึ้นกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ปีห้าสิบแล้วก็ปีห้าหนึ่งนะครับ ต่อไปเอาเหรียญสิบ บาทแล้วกันนะครับ เหรียญ สิบ บาทจะเป็นเหรียญที่แบบ ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าอะไรความรู้สึกของผมนะครับ ก็คือ คน ทั่วๆไปสังเกตง่ายนะครับ เหรียญสิบจะใช้กันบ่อย แล้วก็ถ้าทำคลิปเหรียญสิบเนี่ยก็คือคนจะผู้ชม เอฟ ซี จะได้จะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็เหรียญสิบดูง่ายนะครับ เหรียญมันค่อนข้างใหญ่ เหรียญที่รับซื้อนะครับ ปีปีสี่สามแล้วก็ปีสี่สี่นะครับสองปีพศนี้ผมซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ ขอแจ้งนิดนึง ราคาผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับ ผมซื้อไปเพื่อที่จะไปขายต่อ ก็คือถ้าเกิดสูงกว่าที่ผมประกาศรับซื้อก็คือ ผมยังซื้อไม่ได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองลองสอบถามดูหลายๆช่องก่อนก็ได้นะครับ ก็มีบางช่องมีแหละที่ซื้อราคาสูงอยู่นะครับ ก็มีอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอ่อลองสอบถามดูแล้วกันนะครับ ก็คือ เอ่อไม่ส่งมาขายก็ถือว่าผมมาแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับ ปี สี่สาม แล้วก็ปี สี่สี่ นะครับ อันนี้เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ ยังพบเจอพบเจอได้บ่อยนะครับ เนี่ยปี สี่สาม แล้วก็ปี สี่สี่ แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นปี สามสี่ นี่นะครับ จะอยู่ในเรทราคาเดียวกัน ปี สามสี่ ปี สี่สอง แล้วก็ปี ห้าสาม นะครับ สามปีพศนี้ผมซื้อเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ เพราะว่าผมซื้อมา อ่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ผมขายออกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทนะครับ ก็คือ ราคาผมจะเน้นซื้อ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ของผมก็คือขายออกในราคาไม่เกินเหรียญละ สามสิบห้า บาทนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อเยอะกว่านี้นะครับ ซื้อเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ปี สี่สาม อ่า อ่า ขออภัยครับ ปี สามสี่ ปี สี่สอง แล้วก็ปี ห้าสาม นะครับ ขยับมาอีกนิดนึง เป็นเหรียญ สิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ดูที่ปีพศ จำนวนการผลิตไม่ถึง หนึ่งล้านเหรียญนะครับ ผลิตแค่ เก้าแสน เก้าแสน กว่าเหรียญนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปี สี่หนึ่ง ช่องผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาท แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าโจทย์ของผมก็คือขายออกไม่เกินเหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ซื้อเหรียญละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับ ยกเว้นที่แบบเป็นชำรุดหรือว่าเป็นเหรียญบินเหรียญดำเหรียญอะไรอันนั้นก็คือจะไม่ถึงไม่ถึง แปดสิบ นะครับ ราคาตามสภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ สิบ บาทปี สี่หนึ่ง มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญ สิบ บาทเช่นเดียวกันตัวติดผลิตน้อยนะครับ ผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญ เหรียญ สิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับก็ได้รับความนิยมถือว่า เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ แต่ว่าคือยังมีโอกาสพบเจอในระบบหมุนเวียน มีส่งมาขายผมช่วงก่อนหน้านี้มีส่งมาขายบ่อยนะครับ เหรียญเหรียญปี สามหนึ่ง ผ่านใช้งานนะครับ เหรียญปี สามหนึ่ง สภาพผ่านการใช้งานผมซื้อเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ แล้วแต่สภาพ ถ้าเกิดว่าผ่านการใช้งานสวยๆ ก็อาจจะได้ถึง หนึ่งพัน แต่ว่าถ้าเป็นสภาพนี้ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ซื้อสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ผ่านการใช้งานก็มีหลายสภาพนะครับ บางทีไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเก็บไม่ดีนะครับ อันนั้นก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องดูสภาพของเหรียญด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญ สิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาอีกเหรียญ อ่า ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ผมมีตัวอย่างแค่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าที่ผมรับซื้อ ยี่สิบห้า สตางค์มีปี สี่สอง และปี สี่สี่ นะครับ ก็คือ เหรียญยังมีโอกาสพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ตัวเนี้ยจำนวนการผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ผลิตน้อยนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญ แต่ก็ยังมีโอกาสพบเจออยู่นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ดูที่ปีพศอย่างเดียว รับปี สี่สอง และ สี่สี่ เท่านั้นนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ สองพัน สามพัน สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ อันนี้นะครับ ปี สี่สอง แล้วก็อีกปีพศหนึ่งก็คือปี สี่สี่ นะครับ อ่า เหรียญ ห้า บาทยังไม่ได้ดูนะครับ เหรียญ ห้า บาทเหมือนเช่นกันนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ปี สี่หก แล้วก็ปี สี่ศูนย์ เท่านั้นนะครับ ปี สี่หก นะครับ ปี สี่หก ซื้อ อ่า ถ้าสภาพแบบผ่านการใช้งานไม่ชำรุดไม่อะไรมากมายนะครับ ก็ซื้อเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้พิเศษนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกแผงนะครับ ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับ ถ้าแบบเนี้ย ซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาเดี๋ยวรอดูปีหน้าอีกทีนึงนะครับว่าราคามันจะลงอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า บางบางเหรียญบางรายการอ่ะราคาขยับลงนะครับก็บางรายการก็มีขึ้นบ้างเดี๋ยวจะมีรายการที่ราคาขึ้นให้ดูนะครับในช่วงท้ายนะครับอันนี้ปีสี่หกนะครับบล็อกธรรมดาซื้อสภาพเดิมๆสภาพแบบ ผ่านใช้ไม่ชำรุดอ่ะซื้อสี่ร้อยนะครับถ้าเป็นบล็อกแผงซื้อ หนึ่งพัน นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บล็อกแผงก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดแล้วกันนะครับว่าผมเคยอธิบายไว้แล้วไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอแบบนี้นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญห้าบาทได้รับความนิยมสูงสุดนะครับก็คือเหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับเหรียญนี้ก็คือพบเจอในระบบหมุนเวียนเหมือนกันแน่นอนนะครับเหรียญนี้ส่งมาขายผมเป็นคุณป้าร้านขายกาแฟโบราณนะครับเนี่ยส่งเหรียญห้าบาทปีสี่สิบมาขายเหรียญนี้พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับการันตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้ก็เจอในระบบหมุนเวียนเหมือนกัน เหรียญห้าบาทปีสี่สิบนะครับคลิปนี้พูดถึงเหรียญที่มีโอกาสพบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับปีสี่สิบนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับสำหรับปีสี่สิบแล้วก็มาถึงเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับเก็บไว้ท้ายสุดเลยนะครับเพราะว่ามีเหรียญห้าสิบ สตางค์อยู่ปีพศหนึ่งที่ราคาสูงสุดสูงกว่าทุกเหรียญที่ผมกล่าวมาเลยนะครับก็เก็บไว้ตอนท้ายนะครับ เหรียญห้าสิบ สตางค์ซื้อสองปีพศเท่านั้นนะครับ ปีแรกนะครับปีสามสี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็สภาพสวยนะครับ เหรียญนี้สภาพสวยผมเก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ ส่งมาขายเหมือนกันนะครับอันนี้คือส่งมาขายนะครับปีสามสี่ นี่นะครับรับซื้อนะครับสภาพผ่านการใช้งาน สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีสามสี่นะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญสุดท้ายเป็นเป็นเหรียญอื่นไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบบ ต้องยกให้เหรียญนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียน ที่มีโอกาสพบเจอ ได้จริงนะครับและมีราคาสูงสุด ในบรรดาเหรียญทั้งหมดที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เอาไงดี จำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เจอเหรียญนี้หนึ่งเหรียญถ้าเป็นเหรียญแท้ เหมือนถูกหวยแน่นอนนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับหรือว่าห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนั่นเองนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายซื้อมาเพื่อที่เอามาเก็บสะสมแล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเหรียญมันมีอยู่จริงเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อมีจริงนะครับอันนี้ผมซื้อมา หมื่นห้าพัน นะครับก็เหรียญแรกมักจะแพงเสมอนะครับก็ซื้อมา หมื่นห้าพัน ซื้อมาเพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเองนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างในการทำคลิป เป็นตัวอย่างเหรียญให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับว่าเหรียญแท้ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูที่ปีพศ ปี สองห้าสามศูนย์ นะครับจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นสูงสุดกว่าทุกเหรียญนะครับ เหรียญห้าปีสี่สิบ ซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน นะครับ เหรียญนี้ซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคาปีนี้นะครับ ราคาปีหน้าอาจมีการขยับขึ้นอีก เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยมากๆนะครับ เหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด ในระบบหมุนเวียน เหรียญเหรียญหมุนเวียนนะครับ ก็ เป็นเหรียญ สิบ บาทปี สามสาม นะครับ ก็จำนวนการผลิตแค่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ โอกาสพบเจอในระบบหมุนเวียนแทบจะไม่มีเลยนะครับ อยู่ที่กรมธนารักษ์ หกสิบ เหรียญ แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศ ประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็อยู่ในมือนักสะสม ที่มีข่าวออกมา มีแบบ ผู้รู้ออกมาพูดคุยกันนะครับ ที่เห็นในระบบหมุนเวียนที่ไม่ใช่ระบบหมุนเวียน ในระบบซื้อขายที่มีการเปลี่ยนมือกันนะครับ เหรียญ สิบ บาทปี สามสาม เห็นอยู่แค่ แปด เหรียญนะครับ เจ็ดถึงแปด เหรียญที่ที่ที่มีข้อมูลนะครับ ก็ที่เหลือก็อยู่ต่างประเทศประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าเหรียญ แล้วก็อยู่ที่กรมธนารักษ์ หกสิบ เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทปี สามสาม โอกาสพบเจอในระบบหมุนเวียนยากมากๆนะครับ ยากจริงๆนะครับ ก็ จัดอันดับก็คือเหรียญ ปี สามสิบ นะครับ ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนที่มีราคาสูงนะครับรองจากปี สามสาม สิบ บาทปี สามสาม นะครับ ก็ ถ้าข้อมูลที่ผมพูดไปในคลิปนี้ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ถ้าผิดแล้วผมได้ข้อมูลใหม่ ผมจะ นำข้อมูลมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่มีราคาสูงแล้วก็มีโอกาสพบเจอนะครับ ย้ำนะครับว่ามีโอกาสพบเจอได้จริงนะครับ สำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สามสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวที่ยาวที่สุดของช่อง SaranromOfficial นะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะทำคลิป ของช่องนี้ ไม่เกิน หกถึงเจ็ด นาทีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ช่องนี้SaranromOfficial นะครับ เป็นช่องสำรองของช่องหลัก ช่องหลักก็คือสลานลมเหมือนกัน SaranromCoinChannel นะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ ติดต่อเหมือนกันนะครับ คนจัดรายการคนทำคลิปก็คนเดียวกันนะครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ ไลน์ ไอ ดี เหมือนกันนะครับ แล้วมาทำเพื่ออะไรช่องนี้ทำเพื่อเป็นช่องสำรองกรณีช่องใหญ่ของผมมีปัญหานะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมมาทำช่องนี้ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของเพื่อนๆของ เอฟ ซี บางคนอาจจะมองไม่เห็นช่อง SaranromCoinChannel แต่ว่าเข้ามาเห็นช่องนี้ก็จะเป็นการเพิ่มการมองเห็นนะครับ เพิ่มมากขึ้นก็คืออันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่ผมมาทำช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมานะครับขอบคุณสำหรับท่านที่ตามมาจากช่อง SaranromCoinChannel นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาด้วยดีตลอดนะครับผมก็ จะพยายามนำข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็ เชื่อถือได้มานำเสนอย้ำว่าจะนำข้อมูลที่ถูกต้องมานำเสนอถ้าเกิดคลิปไหนเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องสามารถทักท้วงมาได้ผมจะมาทำคลิปเพื่อแก้ไข ในสิ่งที่นำเสนอผิดให้มันถูกนะครับเพราะว่า อยากให้ได้รับประโยชน์สูงสุดข้อมูลจริงนะครับจากคลิปของผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ